น้องพีเจจะเข้าสองเดือนแล้ว เรียกได้ว่าน้องพีเจ เด็กชาย พิศราพงษ์เกษตรศิลป์ ลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของคุณพ่อพุฒและคุณแม่จุ๋ยที่ได้คลอดออกมา น้องพีเจเกิดเมื่อวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมานั้น ที่โรงพยาบาลสมิติเวช โดยกว่าจะได้ลูกชายคนนี้มานั้นทั้งคุณพ่อและคุณแม่ต้องพึ่งพาวิธีทางวิทยาศาสตร์หลายต่อหลายครั้ง รอมานานกว่า สาม ปีหลังแต่งงาน หนุ่มน้อยคนนี้จัดเต็มเครื่องหน้าและเส้นผมดกดำมากมาแต่ออกลืมตาดูโลก เหมือนเด็กโตแล้วไม่ใช่เพิ่งคลอด ยิ่งภาพและคลิปล่าสุดที่คุณแม่จุ๋ยและคุณพ่อพุฒอัปเดตลงในอินสตาแกรมส่วนตัวนั้น เห็นชัดได้เลยว่าน้องพีเจตัวโตขึ้นอีกเยอะเลย แถมฉายแววหล่อยิ้มเก่งละลายใจค่ะ